ครับต่อไปเป็นวงจรควบคุมมอเตอร์โดยใช้ ic l สองเก้าแปด N นะครับ มอเตอร์ด้านซ้ายนะครับ ต่อกับตัว out หนึ่ง out สอง นะครับ ส่วนมอเตอร์ด้านขวานะครับ ต่ออยู่กับ out สาม แล้วก็ out สี่ นะครับ สัญญาณ Input นะครับที่ป้อนเข้ามามาจากสวิตช์นะครับ สวิตช์หนึ่งต่อเข้า in หนึ่ง สวิตช์สองต่อเข้า in สอง นะครับ สวิตช์สามต่อเข้า in สาม สวิตช์สี่ต่อเข้า in สี่ นะครับ สวิตช์ทั้งสี่ตัวเนี่ยก็ต่อกันแบบ Active Low นะครับ ถ้ากดจะเป็นศูนย์ ถ้าไม่กดจะเป็นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองตามใบงานหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับโดยการกดสวิตช์นะครับ step ที่หนึ่งครับ กดสวิตช์หนึ่งนักเรียนสังเกตดูนะครับว่ามอเตอร์หมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนะครับ step ที่สองครับ กดสวิตช์สอง step ที่สามกดสวิตช์หนึ่งและสวิตช์สอง step ที่สี่กดสวิตช์สามตอบนะครับ หมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนะครับ step ที่ห้ากดสวิตช์หนึ่งกับสวิตช์สาม step ที่หกกดสวิตช์สองกับสวิตช์สาม step ที่เจ็ดกดสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองสวิตช์สาม step ที่แปดกดสวิตช์หนึ่งกับสวิตช์สี่ step ที่เก้ากดสวิตช์สองกับสวิตช์สี่ step ที่สิบกดสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองและสวิตช์สี่ step ที่สิบเอ็ดกดสวิตช์สามสวิตช์สี่ สเต็ปที่สิบสอง กดสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองสวิตช์สามสวิตช์สี่ สวิตช์หนึ่งสวิตช์สามสวิตช์สี่ สเต็ปที่สิบสามกดสวิตช์สองสวิตช์สามสวิตช์สี่ กดสามตัวนี้นะครับ สวิตช์สองสวิตช์สามสวิตช์สี่นะครับ สเต็ปที่สิบสี่กดสวิตช์ทุกตัวเลยนะครับ สวิตช์สี่ตัว นะฮะสเต็ปที่สิบสี่เนาะ ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็บันทึกผลลงไปใน ใบงานหน้าหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ การควบคุม มอเตอร์โดยใช้ ไอ ซี แอล สองเก้าแปด เอ็น ครับ